ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Summoners War Chronicles กันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเจก็จะมาจัดอันดับนะคะ ตัวละครนะคะ ตู้ collab นะว่ามีตัวไหนเนี่ยสามารถใช้ได้ใน RTA บ้างนะคะ จากอันดับ 1 นะคะ ถึงอันดับสุดท้ายนะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะ เจก็เป็นข้อมูลจากการเล่นส่วนตัวนะคะ รวมถึงนะคะได้คุณคารุระนะคะ top RTA นะคะ มาช่วยจัดข้อมูลตรงนี้ด้วยนะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าใครนะคะ พร้อมแล้วอยากดูแล้วว่าตัวไหนเนี่ยน่าเปิดน่าปั้นบ้างก็ไปดูกันเลย อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elasticshop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋ารวดเร็วสุดๆ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund 100%เปิด 8 โมงถึงตี 2เลยเด้ออ้าย หลายๆ คนนะคะ ก็คงยังไม่รู้จักคุณคารุระเนาะเดี๋ยวเจไปเปิดให้ดูว่าคุณคารุระเนี่ยคือใครนะคะ ก็อาจจะมีคนเห็นบ้างแล้วนะคะ คุณคารุระก็คือนี่เลยค่ะ คนนี้เลยค่ะอันดับ 8 นะคะ orbia ที่อยู่ใน RTA นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ 5 สมัยแล้วนะ ซึ่งเขาก็มีวิ่งขึ้นไปอันดับ 5 อันดับบนๆด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับตัวแรกนะคะ คุณกันแล้วก็เจเนี่ยความเห็นตรงกันนะคะ ก็คือตัวแรกนี่ที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเจ้ากาโลนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยทำไมถึง เป็นตัวที่น่าใช้ใน RTA นะคะ ก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถโจมตีแรงได้ตาม HP ที่เสียไปนะคะ ตัวไหนเนี่ยที่มันพึ่ง damage จาก HP ในส่วนมากจะเห็นว่าเขาจะชอบใช้ใน RTA กันเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันต้องเน้นตัวถึกนะคะ คือถ้าเน้นตัว damage มันยืนไม่ได้มันก็จบนะคะ ไม่มีอะไร ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็นอกจากจะโจมตีแรงตาม HP ที่เสียไปนะคะ ก็ยังมีความถึกในตัวเองอยู่แล้วนะคะ คือสามารถรับ damage ของอาวุธ 6 ดาวได้ ซึ่งตอนนี้หลายๆ คนก็เปลี่ยนเป็นอาวุธ 6 ดาวแทบจะหมดแล้วเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มี regen mana ด้วยนะคะ สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยใช้ skill ได้บ่อยกว่าปกติ รวมถึงนะคะมีการ CC ด้วยตอนที่เขาอยู่ในร่างปลุกพลังนะคะ ซึ่งสามารถ เข้าสู่ร่างการปลุกพลังได้ง่ายนะ คือโดนตีไม่กี่ทีนะคะ หรือว่าใช้ skill ไม่กี่ทีเนี่ยก็สามารถเข้าร่างปลุกพลัง หรือว่าร่างหัวแดงได้แล้วนะ แถมที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ย skill ที่ดีสุดๆ ก็คือมี fear นะคะ หรือว่ามี skill หวาดกลัวนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น skill ที่โคตรปวดเลยนะคะใน RTA คือติดทีเนี่ยวิ่งมั่วนะคะ เรียกว่าปวดมากๆเลย แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีคนนะคะที่ใช้กาโร่อยู่ด้วยนะใน RTA ตัวถัดมานะคะก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือ Atomic Samurai นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยที่เจให้เป็นอันดับ 2 ก็ เหตุผลคล้ายๆกันเลยค่ะ เพราะว่าเขาโจมตีนะคะตาม HP นะคะ ก็คือยิ่งเลือดเยอะเนี่ยยิ่งตีแรงนะคะ แถมยังมี skill นะคะ ตัว CC เนี่ย skill 1เนี่ยทำให้ stun ได้ด้วย แถม skill 2นะคะก็มีเลือดไหลคือถ้ายิ่งฝั่งตรงข้ามนะคะ เล่นเกมยื้อมากเท่าไหร่นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะยิ่งเสียเปรียบนั่นเอง แถมที่สำคัญนะคะเขามี skill นะคะ ต้าน cri 100%นะคะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย cri ไม่ได้นะ คือไม่สามารถ cri Atomic Samurai ได้ทำให้เขาสามารถได้รับ damage เนี่ยลดน้อยลงนะจากปกติที่โดน cri แบบรัวๆนะคะ แล้วก็ ulti เนี่ยมีเรียกว่า รวม CC นะคะ เพราะว่ามีเลือดไหลมึนงง และมีต้าน CC อีกต่างหากเรียกว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ติด CC นั่นเองถ้าใช้ skill ultimate เนาะแล้วก็ ด้วยความที่เขาเนี่ยมี skill นะคะที่ใช้เกี่ยวกับเลือดเนาะทำให้เขานะคะมีความโดดเด่นกว่าตัวอื่น และสามารถยืนนะคะในสนามได้นานนั่นเอง ก็สังเกตดูว่าตอนนี้เนี่ยตัวที่เขาฮิตๆใช้กันเนาะก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างแท้งนะคะ เพราะว่าด้วยความที่รูน 6 ดาวมันยังไม่มาเนาะทำให้ตัว damage เนี่ยใช้แทบไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ายืนไม่อยู่นะคะ ก็ถ้าตัวรูน 6 ดาวมานะคะ อันดับก็อาจจะเปลี่ยนเนาะตอนนี้พูดถึงแค่ในช่วงที่รูน 6 ดาวนะคะ ยังไม่มาเนาะก็จะเป็นตัวที่มีความใช้ skill นะคะ เกี่ยวกับ HP นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเลือดนั่นเองที่จะมีความได้เปรียบกว่าตัวอื่นกว่าชาวบ้านเขานั่นเอง ซึ่งตัวถัดไปนะคะก็ต้องบอกเลยว่ายังอยู่นะคะใน ธาตุไฟเนาะก็เป็นตัวไหนไม่ได้เลยนะคะ นอกจากนี่เลยนะคะ ตัวหล่อเท่ของเรานะคะ พี่เจนอสนะคะ หรือว่าหลายคนอาจจะจำภาพจำเขาว่าเป็นกระสอบทรายอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าใน RTA นะคะเขาไม่ใช่กระสอบทรายอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่า ตัวเจ้าเจนอสเนี่ยบอกเลยว่านะคะเขาเนี่ยเก่งนะคะที่ ท่า signature ของเขาเนาะก็คือท่า skill 1นั่นเอง ซึ่งสามารถทำ damage ได้แรงแบบแรงมากๆเนาะเพราะว่าถ้าหากเขาใช้ skill 1นะคะแล้ว ฝั่งตรงข้ามนะคะ ติดน็อกดาวน์อยู่เนาะเขาก็จะสามารถยิงปืนใหญ่ได้นะคะ หรือว่า skill 2นั่นเองคือสามารถใช้ skill 2ได้เลยแบบไม่เสีย mana นะคะ ซึ่ง skill 2ของเขาเนี่ยก็คือเป็น skill นะคะที่ค่อนข้างมี buff ค่อนข้างเยอะเนาะซึ่ง skill 2เนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถมี buff ลด damage นะคะ แถมยัง ยิงนะคะแบบยิงปืนใหญ่เนาะแบบทะลุเกราะกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเกราะเนี่ยคือเป็นเกราะทุกชนิดเลยนะ รวมถึงเกราะอมตะนะคะ เช่น เกราะของอาวุธแสงนะคะของคีปนะคะ หรือว่าเป็น skill ที่เป็นอมตะของพีทไฟเนี่ยก็คือยิงทะลุนะคะ ยิงหมดไม่สนลูกใครนะคะ ยิงหน้าแหกก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ย เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะสำหรับไอ้พวกเกาะทั้งหลายเนาะแถมนะคะ ถ้าหากเขานะคะกำจัดศัตรูนะคะที่เป็น monster ได้นะคะเขาก็จะทำการรี mana ให้นั่นเองค่ะ ซึ่งการรี mana นะคะ ก็ทุกคนน่าจะรู้เนาะว่ามันสำคัญยังไงนะคะ คือมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill ได้เร็วขึ้นนั่นเอง ก็เหมือนกับเร่ง turn ไปอีกนะคะ ซึ่งตู้ไฟเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าเปิดตัวไหนก็คุ้มนะคะใครที่ยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะเปิดดีไหมน่าก็ตู้ไฟนี่แหละค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะมากันที่ตู้น้ำเนาะกลับมาที่ตู้น้ำนะคะ ปู่แฟรงค์ของเรานะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ปู่แฟรงค์ก็ติดเหรอ ปู่แฟรงค์นะคะก็ติดนะคะ ติดอันดับที่ 4 นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันยังมีความเก่งอยู่นะที่เขานะคะมี buff โล่นะคะ รวมถึงมีตัว skill ดูด damage เนาะแต่ว่า ค่อนข้างปั้น rune ยากนั่นแหละอย่างที่เจเคยรีวิวไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ปั้น rune ได้นะก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะสามารถตีได้แรงนะคะตามความแม่นยำนะคะรวมถึงตีเร็วมากด้วยนะ แต่ว่านะคะข้อเสียของเขาเนี่ยก็มีคือด้วยความที่เขานะคะเป็นตัวแอดเนาะเขาก็จะไปล้วงหลังนะคะ ซึ่งก็จะไปล้วงพวกตัว mage ตัวอะไรไปงั้นแหละ ซึ่งข้อเสียของเขานะคือเขายืนไม่ไหวนะคะ คือเขาไปล้วงล้วงล้วงอยู่จกจกอยู่นะคะ แล้วเขาก็ตายนะคะ คือฮิวกันไม่ทันนะคะ ถ้าหากเปิดเกมมาเนี่ย ถ้าโดนแวนน้ำนะคะ หรือว่า orbia เนี่ย สวน skill มานะคะ บอกได้เลยว่าแตกแน่นอนนะคะฮิวไม่ทันนะคะ ทีมเราไม่สามารถฮิวไหวนะคะ แต่ว่านะคะถ้าหาก rune 6 ดาวเข้ามาเนี่ยก็มีหวังอยู่นะ มีหวังว่าตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่มันล้วงหลังอะเนาะ แล้วก็ถ้า rune 6 ดาวมานะคะ ตัวพวก HP แล้วก็ Def เขาเนี่ยก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นทำให้เขาสามารถทนอาวุธ 6 ดาวได้นั่นเอง ก็ต้องไปรอดูอีกทีนะคะ ว่าถ้า patch 6ไอ rune 6 ดาวเข้ามานะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ก็อาจจะต้องจัดอันดับใหม่ตัวนี้อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจหรือเปล่า ก็ต้องรอดูต่อไปค่ะ มากันที่ถัดมานะคะ ในที่สุดตู้ลมก็ได้ออกสักทีนะคะ ก็คือตัวอวยของใครหลาย ๆ คนนะคะ อย่างเจ้าฟูบุกินั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยทำไมถึงตกมาอยู่อันดับหลังๆนะคะ ก็เพราะว่าเขานะคะ เป็นตัวที่ยืนไม่ค่อยไหวนั่นเองค่ะ คือถ้าใช้กับที่อื่นที่ไม่ใช่ตัว RTA น่าจะดี แต่ว่าด้วยความที่เอามาใช้ใน RTA เนี่ย จุดเด่นของเขาก็จะมีคือใบ้นานนะคะ คล้ายๆจินไฟ แต่ว่า มันก็ยืนไม่ค่อยไหวอยู่ดีเนาะ ถ้า 2 skill 2ค่ะของเขา skill หินหนีบของเขานะคะ ก็มีข้อดีนะคะ คือถ้าเป้าหมายติด CC เนี่ยเขาจะเพิ่ม damage ซึ่งมีโอกาส 50%แถมนะคะมีมึนงง ก็คือสามารถ stun ฝั่งตรงข้ามได้นั่นเอง มีปลด debuff นะคะ มีไล่เกาะอะไรพวกนี้แต่ว่าที่เขาตกมาอยู่อันดับ 4 เพราะว่า skill พวกนี้นะคะ ส่วนมากเขาไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่าเขาจะตายก่อนนั่นเองค่ะ แล้ว <coughs> ด้วยความที่เขานะคะ เป็นตัวที่บางเขาก็จะยืนไม่ค่อยไหวนะคะ เพื่อนก็จะฮิวไม่ทันทำให้เขาแทบจะตายเป็นตัวอันดับต้นๆนะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็ยังมีอยู่บ้างนั่นเองก็นั่นแหละ ต้องรอดูต้องรอ rune 6 ดาวเนาะว่าถ้า rune 6 ดาวเข้ามาเนี่ยเจคิดว่าตัว damage หลายๆตัวนะคะ น่าจะกลับมาใช้ได้ใน RTA นั่นเอง และมากันที่ตัวสุดท้ายนะคะ น้องทัตสึมากิของเรานะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าตกมาอยู่ที่อันดับสุดท้ายนะ ทั้งที่ทำไมถึงอยู่อันดับสุดท้ายทั้งที่แรงขนาดนี้นะคะ ก็เพราะคล้ายๆกันเลยค่ะกับเจ้าตัว ฟุบุกินะคะ คือเขาใบโหดจริง damage แรงจริงนะคะ แต่ว่าใช้ไม่ทันค่ะ คือด้วยความที่ passive ของเขาเนาะไม่ค่อยมี skill อะไรที่สามารถช่วยตัวเขาได้มากนักนะคะ คือเขาก็จะยืนตีค่อนข้างแรงนะคะ แรงอย่างเดียวแต่ว่าบางมาก บางสุดๆทำให้นะคะ ถ้าโดนตัวคาถาไฟนะคะของ orbia เนี่ย หรือว่า <coughs> โดนตัว damage อื่นๆวิ่งไล่นะคะ เขาก็จะยืนไม่ได้เนาะ หรือว่า ถ้าสมมุติว่า ตัวรูน 6 ดาวเข้ามาอย่างที่เจบอกนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถมี HP มีเลือดมากขึ้นเนาะมีป้องกันมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ ก็ต้องรอดูอีกที ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ ก็มีตัวแรกเนาะก็กาโร่นะคะ มีเนี่ยกาโร่เพื่อนๆก็จะเห็นมีเห็นนะใน RTA นะคะ มีกาโร่นะคะ มี อะตอมิกเนาะ มี ตัวจินอสมีปู่แฟงนะคะ มีฟูกุกิ มีทัตสึมากิประมาณนี้ก็ด้วยความที่เนี่ยแหละเนาะตัว meta ของใน RTA มันจะเป็นประมาณนี้คือเน้นตัวถึกไว้ก่อนนะคะ ตัวไหนที่ถึกๆเนี่ยก็จะเอามาจัดใน RTA เนาะเพราะว่าตอนนี้นะด้วยความที่ คือ patch นะคะเขาเอา patch ตัวอาวุธ 6 ดาวมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีรูน 6 ดาวทำให้ตัว monster ที่เป็น damage เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอย่างมากนะคะ กับอาวุธ 6 ดาวที่ตัว summoner ใส่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะถ้าสมมุติว่าใครนะคะ มีตัวไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็หรือว่ามีข้อโต้แย้งตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงข้างล่างได้นะ เพราะว่าจะได้แชร์ข้อมูลนะคะ กับเพื่อนๆคนอื่นนะคะรวมถึงเจด้วยนะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูคลิปกันมาถึงตอนนี้นะ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เมื่ออื่นเมื่อฮือเจออ้าย